ดีเกินคาด หลายคนไม่เคยรู้ ผักริมรั้วบ้าน 3 ชนิด หยิบมาทำอาหาร ทานได้ทุกวัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆที่บ้านเรามีทั้งอาหารจำพวกพืช ผัก และผลไม้ให้ได้บริโภคกันมากมาย ไม่ว่าจะหน้าร้อน หน้าฝน หรือแม้แต่หน้าแล้ง อาหารก็มีให้ได้เลือกทานอย่างไม่ขัดสนตลอดทั้งปี โดยเฉพาะผัก ซึ่งผักจัดว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก เพราะผักเป็นแหล่งรวมของสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากมาย ทั้งวิตามิน แร่ธาตุ ใยอาหาร และสารพฤกษเคมี ประโยชน์จากการทานผักหลักๆเลยก็คือช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ และช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีมากขึ้น และเมื่อพูดถึงผัก ซึ่งในบ้านเราก็มีผักให้ได้เลือกทานกันมากมายหลายชนิด แต่ถ้าหากจะต้องซื้อทานเป็นประจำทุกวัน เห็นทีคงไม่ไหว อีกทั้งยังเสี่ยงที่จะได้รับสารเคมีตกค้างในผักบางชนิดได้ด้วย ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงมีผักริมรั้ว 3 ชนิด ที่อยากแนะนำให้ทานกันบ่อยๆค่ะ เพราะเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ อีกทั้งยังไม่เสี่ยงทำลายสุขภาพจากสารเคมีด้วย ว่าแต่ผักที่ว่านี้จะมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ 1. หัวปลี ในบ้านเราส่วนมากผู้คนจะนิยมปลูกต้นกล้วย เพราะทุกส่วนของต้นกล้วยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้สารพัด โดยเฉพาะในส่วนของหัวปลี ซึ่งเป็นส่วนที่นิยมนำมาประกอบอาหาร อีกทั้งยังมีสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากมาย ซึ่งประโยชน์จากการทานหัวปลีก็คือ จะมีส่วนช่วยบำรุงเลือด เพราะหัวปลีจะมีธาตุเหล็กสูง จึงมีสรรพคุณช่วยบำรุงเลือด ป้องกันโลหิตจางได้ รวมไปถึงยังมีสรรพคุณช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยต้านอาการซึมเศร้า ช่วยรักษาโรคกระเพาะ ช่วยลดปริมาณเลือดประจำเดือนที่มามากเกินไป และยังช่วยขับน้ำนมในคุณแม่ที่เพิ่งคลอดบุตรใหม่ได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าหัวปลีจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก แต่หัวปลีก็เป็นสมุนไพรที่มีแป้ง เมื่อร่างกายได้รับแป้งจากหัวปลีเข้าไป ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาล ดังนั้นในผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน จึงไม่ควรกินในปริมาณที่มากเกินไป เพราะนั่นอาจจะส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งสูงขึ้นได้ค่ะ 2. ใบชะพลู ใบชะพลูจัดว่าเป็นอาหารที่มีรสหวาน เย็น และมีกลิ่นที่หอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ใบชะพลูจึงมักนิยมนำมาเป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารที่หลากหลายเมนู เพื่อเพิ่มความหอมและรสชาติที่กลมกล่อมให้กับเมนูนั้นๆ หรือบางท่านก็มักนิยมนำใบชะพลูมาทานแบบสดๆ เพื่อเป็นผักข้างเคียงก็มีเช่นกัน ซึ่งต้องขอบอกว่าใบชะพลูเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ เพราะมีสรรพคุณทั้งช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้น ช่วยบำรุงธาตุ ช่วยขับลมในลำไส้ ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน ช่วยย่อยอาหาร ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ช่วยยับยั้งการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ ช่วยลดการบีบตัวของลำไส้เล็ก และยังมีส่วนช่วยขับเสมหะได้อีกด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าใบชะพลูจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายๆด้าน แต่ก็มีข้อควรระวังในการกินใบชะพลูด้วยก็คือ ไม่ควรกินในปริมาณที่มากเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะได้ อีกทั้งยังอาจจะทำให้เกิดการสะสมของสารออกซาเลตในร่างกาย เพราะเมื่อสารชนิดนี้เกิดการสะสมในปริมาณมาก ก็อาจจะทำให้เกิดเป็นโรคนิ่วในไตได้ ดังนั้นการทานใบชะพลูเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพสูงสุด แนะนำว่าควรนำมาปรุงสุกร่วมกับอาหารจำพวกเนื้อสัตว์จะดีมากๆ เพื่อที่จะช่วยให้อาหารย่อยง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ 3. ใบบัวบก ถึงแม้ว่าใบบัวบกจะเป็นพืชที่ไม่นิยมปลูกไว้ตามบ้านเรือนสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีบางครอบครัวที่ปลูกใบบัวบกไว้ตามบริเวณรั้วบ้าน เพื่อนำมากินกับน้ำพริกก็มีเช่นกัน ซึ่งต้องขอบอกว่าใบบัวบกเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ และเหมาะมากๆที่จะปลูกไว้ตามกระถาง หรือตามรั้วบ้าน เพราะใบบัวบกมีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพ ทั้งช่วยแก้อาการเส้นเลือดขอดได้ ช่วยสมานแผลและรักษาโรคผิวหนังบางชนิด ช่วยขับพิษร้อน ช่วยรักษาโรคหนังแข็ง ช่วยบรรเทาอาการนอนไม่หลับ ช่วยลดอาการบวม ช่วยบำรุงสมอง ช่วยลดความดันโลหิตสูง ช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลีย ช่วยรักษาอาการติดเชื้อ ช่วยกำจัดเซลลูไลท์ ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณ ช่วยให้จิตใจสงบ และช่วยระบายความร้อนได้ดี ดังนั้นจะเห็นได้ว่าใบบัวบกเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ ใบบัวบกจึงเป็นผักที่ควรทานให้ได้บ่อยๆ เพื่อที่ร่างกายจะได้รับประโยชน์ดีๆจากใบบัวบกนั่นเองค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ